สวัสดีค่ะทุกคนนน Admin Ploy มาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะมารีวิวหนังสือที่ตอบโจทย์คนยุคนี้มากๆ นั่นก็คือศิลปะของการเลือกรับรู้ The Power of Input ของคุณ Shion Kabasawa แปลโดยคุณอาคิรา รัตนาภิรัตน์ค่ะ พลอยเชื่อว่าหลายคนคงเคยเป็นเหมือนกัน คือพยายามจะอ่าน จะฟัง จะดูทุกอย่างแต่สุดท้ายก็จำอะไรไม่ได้เลย เหมือนข้อมูลมันเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปเฉยๆ พลอยเลยอยากหาหนังสือที่ช่วยให้เราสามารถเลือกที่จะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราจริงๆ และรู้วิธีเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ฉาก Admin Ploy นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ มีหนังสือและกองเอกสารวางอยู่เต็มโต๊ะ เธอถอนหายใจออกมา Admin Ploy พึมพำ อ่านอะไรดีเนี่ย ข่าวก็เยอะ คอร์สออนไลน์ก็น่าสนใจไปหมด แต่ทำไมรู้สึกว่าอ่านไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะ โทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเสียงเพื่อน เพื่อน พลอยพลอย อ่านข่าวเรื่องหรือยังแล้วคอร์สน่าเรียนมากเลยนะแก Admin Ploy เสียงอ่อน อ่านแล้วแล้ว แต่รู้สึกว่ามันเยอะไปหมดเลยอะ ไม่รู้จะเอาอะไรไปใช้จริงได้บ้าง เพื่อน เอาน่า สู้ๆ วางสาย Admin Ploy มองไปที่หนังสือศิลปะของการเลือกรับรู้ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนวิธี input ข้อมูลกันนะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนแค่ว่าเราจะรับข้อมูลอะไร แต่สอนวิธีเลือกรับรู้อย่างมีสติค่ะ คุณคาบาซาวะเน้นว่าเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราอยากพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน แล้วค่อยเลือกข้อมูลที่จะช่วยสนับสนุนเป้าหมายนั้น เนื้อหาในเล่มแบ่งเป็นบทต่างๆ สอนตั้งแต่กฎพื้นฐานของการ input วิธีอ่านหนังสือให้จำได้ วิธีฟังอย่างลึกซึ้ง วิธีดูสิ่งต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ เทคนิคการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีเรียนรู้ที่ดึงศักยภาพออกมา และวิธีเพิ่มขีดความสามารถในการ input ขั้นสูงค่ะ พลอยชอบที่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎี แต่มีตัวอย่างและเทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริงเยอะมากกอย่างเช่นเรื่องการอ่านหนังสือ คุณคาบาซาวะแนะนำให้เราอ่านแบบ Active Reading คือไม่ใช่แค่อ่านผ่านอ่านผ่าน แต่ต้องตั้งคำถาม ไฮไลท์ข้อความสำคัญ และจดบันทึกไปด้วย อีกอย่างที่พลอยประทับใจคือเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้นแบบนี้ การเสพติดโซเชียลมีเดียอาจทำให้เราเสียเวลาและพลังงานไปโดยใช่เหตุ คุณคาบาซาวะเลยแนะนำเทคนิคการใช้อินเทอร์เน็ตให้น้อยลง แต่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การตั้งเวลาจำกัดการใช้งาน การ unfollow account ที่ไม่สร้างสรรค์ และการเลือกเสพคอนเทนต์ที่มีคุณภาพค่ะ เปรียบเทียบ ถ้าใครเคยอ่าน ศิลปะของการปล่อยของ The Power of Output ของคุณคาบาซาวะแล้ว จะเข้าใจเลยว่า Input และ Output เป็นสิ่งที่ต้องไปด้วยกัน เหมือนเหรียญสองด้าน ถ้าเรา Input ข้อมูลที่ไม่ดี Output ที่ออกมาก็จะไม่ดีตามไปด้วย ส่วนตัวพลอยชอบหนังสือเล่มนี้มากๆ ค่ะ เพราะช่วยให้พลอยจัดระเบียบความคิดและโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น ภาษาที่ใช้ก็เข้าใจง่าย อ่านสนุก ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ อาจจะมีบางช่วงที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะ แต่โดยรวมแล้วคุ้มค่าที่จะอ่านแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจมอยู่กับข้อมูลข่าวสารมากมาย และอยากหาวิธีเลือกที่จะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตัวเองค่ะ หรือใครที่อยากเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และทำงาน พลอยแนะนำให้อ่านเล่มนี้เลยค่ะ ให้คะแนนพลอยให้ 9/10 เลยค่ะ หักไป 1 คะแนนเพราะบางช่วงเนื้อหาเยอะไปนิด แต่โดยรวมแล้วเป็นหนังสือที่ดีมากดีมากค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ศิลปะของการเลือกรับรู้ The Power of Input เป็นหนังสือที่จะช่วยให้คุณเลือกรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติ และนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้พัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ใครที่สนใจอยากลองอ่านหนังสือเล่มนี้ พลอยแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ ลองไปดูกันได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างไหมคะ หรือมีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำให้พลอยอ่านบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ